ครับสวัสดีครับ ผมวัสวัสดิ์ครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 9 มกราคมนะครับ วันนี้ก็ มาเก็บมัลเบอรี่นะครับโซนนี้ก็เราปลูกมาประมาณ 5 ปีกว่านะครับ ปลูก แซมกับโซนผักหวานป่านะครับ เมื่อก่อนก็ปลูกกับชะอมนะฮะ ผักมัลเบอรี่นะฮะโซนนี้เนี่ยเป็นโซนแรกที่เราปลูกก็ประมาณ 5 ปีกว่านะครับ เราก็เพิ่งทำสาวไป เดือน พฤศจิกายนนะครับ ก็ตัดแต่งกิ่งที่ กิ่งเก่าไปนะครับ ก็ตัดแต่งบ้างทันบ้างไม่ทันบ้างครับ วันนี้ก็จะมาเก็บมัลเบอรี่นะครับ เป็นการ เก็บเพื่อไปบริโภคนะครับ เพราะว่ามัลเบอรี่เนี่ยเป็น king berry king เรื่องสุขภาพนะครับ ก็จะมีประโยชน์ในเรื่องของวิตามิน A B C แล้วก็มีสารโฟเลต นะครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ก็ เพื่อนๆที่รักสุขภาพอยากจะเสริมภูมิคุ้มกันนะครับ เพื่อห่างไกลจาก โรคภัยต่างๆนะครับ โดยเฉพาะโควิดนะครับ ในตอนนี้ก็มัลเบอรี่เป็นผลไม้ตัวหนึ่งที่เพื่อนๆควรจะปลูกไว้บริโภคนะครับ ก็นี่นะฮะเก็บสดตอนเช้านี้นะครับ ก็ เก็บได้บางส่วนนะครับ ทยอยเก็บไปชิมไปนะครับ นี่ก็เป็น ตัวนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ดัดโค้ง มากนะครับ เพราะว่าผมตัดแต่งไม่ทันนะฮะ ก็จะเห็นว่า ถ้าเรา ให้น้ำให้ปุ๋ย เขาก็จะออกดกเหมือนกันนะฮะ ก็ ตัวนี้เราก็ ทำนอกก็ดู ผักหวานป่าไปด้วยนะฮะ แล้วก็มัลเบอรี่ก็ได้ไปด้วยครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่เราตัดแต่งนะครับ นี่นะฮะลูกเขาอยู่ครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะฮะก็จะมี ถ้าดำนะฮะก็จะมีความหวานนะครับ ถ้าดำแดงก็ หวานอมเปรี้ยวนะครับ วิธีการเก็บแล้วก็ เผื่อมันตกแล้วก็ตะกร้าเลื้อยลองเลยนะฮะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหวานอมเปรี้ยวนะครับยิงวิตามินซี นะฮะ ก็ ผลไม้ปลอดสารนะครับ ปลูกไว้สัก7 ต้นก็ เก็บกินทุกวันนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นตัวผักหวานป่า นะฮะก็ไป พร้อมกัน ผักหวานป่าเราก็เก็บยอดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็เป็นตัว ขนุนนะครับ ขนุน แซมได้หมดนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น ตัวมัลเบอรี่ที่ตัดแต่งนะฮะนี่ตั้งใจตัดแต่งเสร็จครับแต่โซนตรงนี้ผมตัดแต่งไม่เสร็จนะฮะก็ หลายอย่างนะครับ อันนี้เราก็ ตัดแต่งนะครับ กิ่งที่แก่ชราภาพลงไป ก็เหลือแต่กิ่งสาวไว้แล้วจับโค้งนะครับ มัลเบอร์รี่ก็ดอกให้เราเก็บทุกวันนี้ผักหวานป่าครับ พรุ่งนี้ก็ จะเก็บอีกชุดหนึ่งนะครับ มัลเบอร์รี่ปลูกง่ายโตไวนะครับเนี่ยดูครับเพื่อนๆดูลูกเขาครับเนี่ย ลูกตัว มัลเบอร์รี่นะครับ จะเห็นว่า นี่นะฮะ นี่เอามีแมลงด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับเราไม่ใช้สารเคมีนะฮะ เนี่ยลูก สดๆครับเช้านี้ เนี่ยก็จะเป็นต้นผักหวานป่า ตรงนี้ครับเพื่อนๆมาดูตัว มัลเบอร์รี่พันธุ์เมืองนอกครับ เดี๋ยวจะพาลอดเข้าไปนะฮะ อันนี้ก็ ตัดแต่งยังไม่เสร็จนะครับแต่ว่า เขาก็ออกมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ที่มีทั้งพันธุ์เมืองไทย นะพันธุ์เมืองนอกนะครับที่เรา ปลูกทดลองเป็นโซนแรกนะครับ นี่ครับก็ วิตามินในสวนนะครับ มาดูตัว มัลเบอร์รี่พันธุ์เมืองนอกนะครับ สุกลูกยาว นี่ครับ มัลเบอร์รี่ พันธุ์เมืองนอกนะฮะตอนนี้ก็หม่อนไต้หวันนะครับตัวฮิมายันขาวเนี่ยกำลังเพิ่งออกผลนะฮะ นี่นะครับก็ อันนี้จะมีรสหวานนะฮะ จะเห็นว่า นี่ครับ นี่ ดู กล้องมาทางนี้ นี่ครับ ได้ที่เลย ช่างกล้องเก็บมาดิ <laughs> นี่ครับโอเค เช้านี้ครับมัลเบอรี่ทั้งพันธุ์เมืองไทยทั้งพันธุ์เมืองนอกครับ ก็อันยังไม่สุกอ่ะเอามาแล้ว โอเค นี่นะครับก็ ปลูกง่ายโตไวครับประโยชน์เยอะ นี่นะครับก็ มัลเบอรี่หม่อนไต้หวันนะครับสุกลูกยาวนะครับหวานชิมให้ดูครับหวาน จะหวานกว่าพันธุ์เมืองไทยนะครับ เนี่ยโอ้ร่วง นี่เห็นไหม
ไม่พอ
ครับก็ เพื่อนๆที่สนใจนะครับอยากจะ กินมัลเบอรี่นะครับ หรือว่าชมแปลงมัลเบอรี่นะครับแล้วก็อยากเข้ามาเรียนรู้ก็ แวะเข้ามาได้นะครับก็ หรือโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์ 081-9845179 ครับ วันนี้ก็ ขอตัวไป กินมัลเบอรี่สดๆปลอดสารเพื่อ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันครับสวัสดีครับ